titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ว่ากันว่าการรับรองเครื่องประดับหรูหราระดับไฮเอนด์ได้สะท้อนถึงสถานะของวงการบันเทิง เรามาดูการรับรองเครื่องประดับและแบรนด์สุดหรูของดาราชาย ชั้นนำในวงการบันเทิงจีนกันนะคะ อันดับที่เจ็ดก็คือ เฉิงอี้ แม้ว่าเฉิงอี้จะมีละครฮิตมากมาย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาได้รับความนิยมที่สูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ละครเครื่องแต่งกายโบราณ ของเขาสามารถครองอยู่ในอันดับต้นๆมาโดยตลอด ซึ่งสามารถเรียกได้ว่าขึ้นแท่นละครฮิตกันไปเลยทีเดียวค่ะ ละครล่าสุดของเขาก็คือ หอดอกบัวลายมงคล ทุกๆปี เฉิงอี้จะมีละครออกมาให้ผู้ชมได้ชมกันมากมาย อย่างน้อย สองถึงสาม เรื่องต่อปี และเขาก็สามารถการันตีความฮิตของละครได้ แต่ในแง่ของการรับรองที่หรูหรา เขามีเพียงแบรนด์เดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ก็มีพลังมากอยู่แล้ว เฉิงอี้เป็นโฆษกระดับโลกของแลนวิน และเมื่อปีที่แล้ว เขาได้กลายเป็นศิลปินเพียงคนเดียวของแบรนด์ ที่ได้รับเชิญจากแบรนด์ให้เข้าร่วมงาน ปารีสแฟชั่นวีค แบรนด์ยังได้เตรียมชุดเดรสหลายชุด ให้กับเขา รวมถึงชุดนอกฤดูกาลสี่ชุด และชุดในฤดูกาลหกชุด แน่นอนว่าเขาคือเจ้าชายน้อยแห่งแลนวิน นับตั้งแต่เฉิงอี้ได้ให้การสนับสนุนแลนวิน ผู้คนจำนวนมากก็ได้สัมผัสประสบการณ์ โรแมนติกและความพิเศษของแบรนด์ ที่เก่าแก่นับศตวรรษนี้อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นสีที่ผ่อนคลายและลำลอง สีทึบที่เรียบง่ายและไร้อิสระ หรือสีเข้มที่เย็นสบายและไม่ถูกจำกัด เฉิงอี้ยังคงตีความถึงเสน่ห์อันหรูหราของแบรนด์นี้ต่อไป และเขายังได้รับเชิญ เพื่อเข้าร่วมในงานปารีสแฟชั่นวีคในปีนี้อีกด้วยค่ะ เฉิงอี้ได้มียอดคนติดตาม ยี่สิบหกจุดสามห้าเจ็ด ล้านคน มีการรับรองทั้งสิ้น สิบสอง แบรนด์ อันดับที่หกก็คือ หลี่เชียน หลี่เชียนมียอดคนติดตามทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดห้าเก้าสี่ ล้านคน เขามีการรับรองแบรนด์ทั้งสิ้น สิบหก แบรนด์ มีแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์สูงถึง สาม แบรนด์ได้แก่ คาเทีย เวอร์ซาเช่ และพราดา ตั้งแต่นายเย็นชากับยายปลาหมึก ได้รับความนิยม ทรัพยากรด้านแฟชั่นของเขา ก็มีเสถียรภาพมากขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศทางวรรณกรรมและศิลปะ ของเขาก็เข้ากับสไตล์ทางปัญญาหลักของพราดาอย่างสมบูรณ์แบบ โดยเขาได้ตีความหมายของระดับไฮเอนด์ได้อย่างสมบูรณ์แบบและสง่างามมากๆค่ะ นอกจากนี้ หลี่เชียนก็ได้รับเชิญจากพราดาให้เข้าร่วมในงานปารีสแฟชั่นวีคในปีนี้เช่นเดียวกัน อันดับที่ห้า ความพยายามของฐานเจี้ยนซือได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งและได้รับความนิยมที่สูงมาก หลังจากเขาได้รับบทบาทของเซียงหลิวในละครฮิตเรื่อง ห้วงคำหนึ่งรักดวงใจนิรันดร์ สถานะของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ เขาได้มีคนติดตาม สิบห้าจุดเก้าศูนย์ ล้านคน มีการรับรองแบรนด์ทั้งสิ้น สิบห้า แบรนด์ และมีการรับรองแบรนด์หรูหรามากถึง สาม แบรนด์หลักๆ เช่น Palladium Valentino Cosmetics และ De Beers แหล่งข้อมูลด้านแฟชั่นของเขาก็ประสบความสำเร็จในทุกฝ่าย อันดับที่ สี่ อู่เลย ซึ่งเริ่มต้นจากการเป็นดาราเด็ก เขามีละครมากมายหลายเรื่อง และดาราจากรักลำนำใจ ก็ได้ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากทีเดียวค่ะ เขาไม่เพียงแต่มีความโดดเด่นในวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์เท่านั้น แต่เขายังมีแหล่งข้อมูลด้านแฟชั่นที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ อู่เลยมียอดคนติดตาม สี่สิบแปดจุดสี่แปดหก ล้านคน มีการรับรองทั้งสิ้น สิบเก้า แบรนด์ และมีแบรนด์สินค้าหรูหราระดับไฮเอนด์มากถึง สี่ แบรนด์ได้แก่ โลเอเว บูลการี แอมโพริโอ อาร์มานี และเซนยา และอู่เลยยังได้เข้าร่วมในงานปารีสแฟชั่นวีคในฐานะโฆษกของแบรนด์โลเอเวอีกด้วยค่ะ อันดับที่ สาม อีหยางเซนซี ในบรรดานักแสดงทั้งหมดนี้ อีหยางเซนซีมีแฟนๆคนติดตามมากที่สุดถึง เก้าสิบจุดหนึ่งห้าสาม ล้านคน จากนักร้องชื่อดัง ที เอฟ Boy ผันตัวเองสู่การแสดง เขาประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์ และภาพยนตร์หลายเรื่องของเขา มีบ็อกซ์ออฟฟิศที่สูงมาก เช่น ฉางจิงเล็ก และหมันเจียงหง อีหยางเซียนซี ได้มีการรับรองทั้งสิ้น สิบหก แบรนด์ และมีสินค้าหรูหราระดับไฮเอนด์มากถึง สี่ แบรนด์ได้แก่ เยเกอร์เลอโคเทร อาร์มานี บี เอ็ม ดับเบิลยู และจอโจอาร์มานี และทั้งหมดนี้ล้วนเป็นโฆษกระดับโลก ยกเว้น บี เอ็ม ดับเบิลยู อีหยางเซียนซีเป็นนักแสดงรุ่นเยาว์ที่มากด้วยความสามารถ และเป็นรุ่นท็อปในนักแสดงยุคหลังปี สองพัน และเขายังได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อหมื่นล้านวิวอีกด้วยค่ะ อันดับที่สอง หวังอี้ป๋อ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักรบรอบด้าน เพียงไม่กี่คนในวงการบันเทิงในประเทศ และได้ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น ในด้านต่างๆมากมาย หวังอี้ป๋อมีแฟนๆคนติดตามมากถึง สี่สิบจุดหกเจ็ด ล้านคน และในจำนวนนี้ หวังอี้ป๋อมีจำนวนการรับรองมากที่สุด ยี่สิบแปด แบรนด์ และมีแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์มากถึง สี่ แบรนด์ได้แก่ Audi Chanel Moncler และแบรนด์หรูที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุด ในงานปารีสแฟชั่นวีคของลาคอส แบรนด์กีฬาระดับไฮเอนด์ หวังอี้ป๋อได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการ ในฐานะโฆษกระดับโลก ในระหว่างที่เขาเข้าร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคในลุคชุดกีฬาสีขาวสะอาดตา ปิดคอเสื้อไปจนถึงคาง ทำให้หวังอี้ป๋อที่หล่อเท่อยู่แล้ว กลายเป็นคนที่สะดุดตาและโดดเด่นอย่างมากท่ามกลางฝูงชน เขาได้นั่งติดกับ ซี อี โอ ของแบรนด์ของลาคอสอีกด้วยค่ะ และมิตรภาพของพวกเขาก็ดีมากเช่นเดียวกัน นอกจากนี้หวังอี้ป๋อยังได้ถ่ายโฆษณาของแบรนด์ในต่างประเทศอีกด้วย หวังอี้ป๋อได้เดินทางไปที่สนามบินในตอนเช้าตรู่ในลุคสบายๆ เขาได้สวมเสื้อแจ็คเก็ตของลาคอส รองเท้าของชาแนล และเสื้อของเขาก็ถูกขายหมดเกลี้ยงในตอนตีสาม แน่นอนว่าความนิยมของซูเปอร์สตาร์ระดับแนวหน้านั้น ไม่มีขอบเขตหรือเวลา ในวันดังกล่าว หวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมงานสองแบรนด์ในวันเดียว ซึ่งยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ อันที่จริงมีดาราเพียงไม่กี่คนที่จะสามารถเข้าร่วมงานของแบรนด์หรูหราสองงานในวันเดียว โดยในช่วงเช้า หวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมกับแบรนด์หรูชาแนลที่ได้ร่วมงานกันมาหลายปีแล้ว และเข้าร่วมกับลาคอสในช่วงบ่าย อย่างไรก็ตาม หวังอี้ป๋อเป็นโฆษกระดับโลกอย่างเป็นทางการ และเป็นคนแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีของแบรนด์มองแคล ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสถานะแฟชั่นที่สูงมากของหวังอี้ป๋อ แม้ว่าหวังอี้ป๋อจะสนับสนุนแบรนด์หรูเพียงสี่แบรนด์เท่านั้น แต่ทั้งหมดนี้ก็มีคุณภาพที่สูงมาก ชาแนลเพียงอย่างเดียว อยู่นอกเหนือการเข้าถึงของคนจำนวนมาก หวังอี้ป๋อได้รับการเซ็นสัญญาโดยตรงจากชาแนล และกลายเป็น brand ambassador โดยไม่ต้องไปเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่ในฝรั่งเศส หรือเข้าร่วมงานอีกด้วย และล่าสุดค่ะ ละครเรื่อง Wind and Wave ของเขากำลังจะออกอากาศในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หลังจากได้ดูทีเซอร์ไปแล้ว ก็คาดว่าละครเรื่องนี้จะได้รับความนิยมที่สูงมาก อย่างแน่นอนค่ะ และที่ด้านบนสุดของรายการนี้ต้องยกให้กับเซียวจ้าน ซูเปอร์สตาร์อันดับต้นๆของวงการบันเทิงจีน เซียวจ้านมีแฟนๆคนติดตาม สามสิบสองจุดสามหนึ่งสอง ล้านคน มีการรับรองมากเป็นอันดับสอง รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม แบรนด์ และมีการรับรองแบรนด์หรูหรามากที่สุดถึง เจ็ด แบรนด์ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน เขาได้รับการขนานนามว่าเป็นหนุ่มหล่อที่แพงที่สุดในวงการบันเทิงในประเทศ เขาไม่เพียงแต่เป็นราชาแห่งความนิยมเท่านั้น แต่ยังเป็นที่รักของวงการอุตสาหกรรมของแฟชั่นอีกด้วยค่ะ เขาได้รับการรับรองระดับไฮเอนด์มากถึง เจ็ด รายการเช่น เซนิต ทอต อีฟเซนต์ลอเรน กุชชี่ ราฟลอเรน เมซงมาจิลา และบูเชรอง และทั้งหมดนี้ยกเว้นเมซงมาจิลา เซียวจ้านเป็นโฆษกระดับโลกทั้งหมด แบรนด์ดังกล่าวทำให้เซียวจ้านอยู่ในสถานะสูงสุด ทำให้เพิ่มการรับรู้และชื่อเสียงในปัจจุบันของเขาได้อย่างมากทีเดียวค่ะ นอกจากนี้เขายังได้รับการเป็นโฆษกระดับโลกมากถึง เจ็ด แบรนด์เช่น บูเชรอง ทอต เซนิต กุชชี่ วาย เอส แอล ราฟลอเรน และนา ล่าสุดค่ะ เซียวจ้านได้รับเชิญให้เข้าร่วมสัปดาห์แฟชั่นของแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์สองแบรนด์ได้แก่ ทอตและกุชชี่ เป็นเวลา สอง ปีติดต่อกัน ซึ่งถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ด้วยรูปลักษณ์หน้าตา อุปนิสัยและความสามารถทางธุรกิจของเขา ทำให้เขาโดดเด่นอย่างมากค่ะ ติดอันดับที่หนึ่งในรายการดูแฟชั่น โดยรวมที่มิลานปารีสแฟชั่นวีค เซียวจ้านคู่ควรกับอิทธิพลของเขา โดยได้มีการสรุปผลในการเข้าร่วมงานของเซียวจ้านในครั้งนี้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เขาได้รับการดูแลที่ดีที่สุดในโลก เป็นแขกผู้มีเกียรติคนแรกที่นั่งถัดจาก ซี อี โอ ของแบรนด์หรูสองแบรนด์ ทอสและกุชชี่ โดยมีบอดี้การ์ดทั้งสี่ของแบรนด์ คอยปกป้องตลอดกระบวนการทั้งหมด ตั้งแต่เครื่องบินลงจอดณมิลานไปจนถึงการเดินทางกลับไปประเทศจีน รวมถึงสถานที่ในงานแสดง โดยทั้งสองรายการเขาได้ปรากฏตัว เป็นคนสุดท้าย ถ้าเขาไม่มา งานจะยังไม่เริ่ม มีทีมช่างตัดเสื้อมืออาชีพ มาตัดเย็บเสื้อผ้าที่หน้าประตูห้องของเขา เพื่อปรับแต่งพิเศษ เป็นอันดับหนึ่งในรายการเสื้อผ้าของโลก กุชชี่และทอสมอบชุดหรูสำหรับฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสี่ มากกว่า หก ชุด รวมถึงชุดการแสดงที่สนามบินและอาหารเย็น ทั้งหมดนี้เป็นชุดสำหรับฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นการเปิดตัวล่วงหน้า และเป็นสินค้าพิเศษตามฤดูกาล ยี่สิบ ชิ้น เขาเป็นเพียงคนเดียวที่แบรนด์จัดที่พักให้ และยังเป็นห้องพักสุดหรูที่มีพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ซึ่งเป็นชั้นบนสุดทั้งหมด เขาเป็นอันดับหนึ่งของโลก ในแง่ของอิทธิพล โดยติดอันดับหนึ่งของโลก ภายในครึ่งชั่วโมง สื่อมากกว่า ห้าร้อย แห่ง ได้รายงานที่เกี่ยวข้องกับสัปดาห์แฟชั่น ของเซียวจ้านมิลานทั่วโลก การอ่านที่เกี่ยวข้องกับสัปดาห์แฟชั่น ของเซียวจ้านมิลานบนเวยปอ สูงเกิน หนึ่งหมื่น ล้านครั้ง มีป้ายขนาดใหญ่และคำแนะนำจากแฟนๆ ในที่เกิดเหตุ เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วรายการ ทำให้สื่อต่างประเทศตกตะลึง นอกกระแส สไตล์การแสดงและมารยาททางสังคม ของเซียวจ้าน ก็ได้ดึงดูดความสนใจของผู้คน และกลายเป็นหัวข้อพาดหัวข่าวอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ประเด็นร้อนที่มาแรง กล้ามหน้าอกของเซียวจ้าน สไตล์มิลานของเซียวจ้าน พิธีเผชิญหน้าของเซียวจ้านเป็นต้น หัวข้อเหล่านี้ได้ถูกค้นหาอย่างร้อนแรง ผลตอบรับมากมายจากดารา นักวิจารณ์แฟชั่นชั้นนำของโลก มิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์ ดาราจากประเทศอื่นๆ นักแสดง นางแบบ โซเชียลมีเดียในต่างประเทศ บล็อกเกอร์แฟชั่น สตูดิโอจัดแต่งทรงผมที่มีชื่อเสียง ช่างภาพในต่างประเทศ ตัวแทนจำหน่ายสินค้าแบรนด์หรูในยุโรป เป็นต้น พวกเขาหลายคนยังคงสนุกสนานกับการแบ่งปัน ดาราดังอย่างเซียวจ้าน ที่พวกเขาพบที่มิลานแฟชั่นวีค ต้องบอกว่าเซียวจ้านเจ๋งมาก เสียงกรีดร้องของแฟนๆ เสียงกดชัตเตอร์ของกล้อง ยิงตรงมาที่เขา และรายงานการระเบิดบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ทั้งหมดนี้เป็นการบอกกับโลกว่าเขาเป็นผู้นำรายการหลักที่ได้รับความนิยมระดับโลก และทุกคนก็คาดหวัง และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ